โอ้ย สวัสดีนะคะ เบิ่งพี่น้องคะ ได้ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วบ่รู้ว่าสิร้องเพลงหยังดีนะคะ มึนตึ๊บเลยนะคะ คือนี่ถุงเขาที่ อันนี้ถุงคือที่แบบเฮากอกไว้ปกตินะคะ ช่วงนี้คือเฮากอกไว้ แต่ว่าช่วงนี้ อยู่ข้างล่างนี่อีกเด้ เนี่ย คลุมไว้แล้วยังบ่เลิกนะคะ ฮู้บ่ว่าคือสาเหตุหยังนะคะ อันนี้คือ คุณหมานั่นเองนะคะ คุณหมานั่นเอง บ่รู้ว่าสิเว้าแบบใดนะคะ เว้ากะบ่ได้นะคะ พูดก็ไม่ได้นะคะ จะโวยวายก็ไม่ได้ ขนาดว่าทับไว้ดีแล้วนะคะ ตาข่ายวางหั้นกะกั้นแล้วนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตาข่ายเราก็กั้นแล้ว เพิ่นนี่พยายามตะกุยตะข่ายเข้ามานะคะ ตะกุยตะข่ายเข้ามาแต่พู้นน่ะ พู้นเฮากั้นไปเป็นตาข่ายไปนะคะ พยายามตะกุยตะข่ายเข้ามา วันแรกเฮาทับไปแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ วันที่สองเข้ามาอีก อันนี้คือแบบเบาๆนะคะ เนี่ยคือแบบสีเฮาต้องทำใหม่เบิดนะ เป็นอีหยังที่หนักหน่วงมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วบ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดดีนะคะ กับคุณหมานะคะ ใช้เสียงสูงเลยล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ชอกช้ำใจมากๆเลย <laughs> โอ้ย นี่คือตู้ที่สองแล้วนะคะ พู้นตู้หนึ่ง ตู้นั่นก็เล่นไปแล้วนะคะ ตู้ข้างพู้น ตรงนั้นนะ อันนี้ตู้สองนะคะ ยังมีอีก บ่แม่นว่าเฮาบ่กันนะคะ บางเทื่อบางคนสิว่า แนวบ่กัน ไม่ใช่ เรากันแล้วนะคะ เรากันแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เคยเจอ ทุกปีบ่มีนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกรอบแรกด้วย ครั้งต่อไปบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ หนักหน่วงใจมากๆเลย